ว้าว
โอ้
โอ้ Happy birthday เอ้ย
เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์
birthday อะไรวะ
อยู่ดีๆก็ Happy Birthday
นายดู มึนๆนะ
อุ้ยเพียบเลย
โอ้
Happy Birthday Happy Birthday พี่แจง
ฉันนอนน้อยฉันก็เลยดูอุ๊ย ฉันดูมึนๆเพราะฉันนอนน้อยทุกคนออกมาทุกคนออกมาดูดิ ฉันผลักมาได้ปะ
โอ้ อย่าอย่า ตอนเช้ามันจะผลักไม่ได้จะทำให้แค่หยุดเท่านั้น
โอเคโอเคโอเคฉันจะไม่ยุ่งกับมัน
แต่ว่า หนูจะไปเอาของมาล้อมมันไว้
ฉันล้อมด้วยได้ปะ
เฮ้ย
เป็นอนุสรณ์
ฉันจะ มันจะเป็นการกักขังอีเกียที่ดีที่สุด
อุ้ยฮอทดอก
ไฟเขียวผมล่ะ
ฉันฉันขังมันก่อน
โอ้
เฮ้ยทุกคน
ครับ
ว่าไง
มาดูดิ ฉันขังมันไว้ข้างนอกตัวนึงอ่ะนายคิดว่ามันจะออกมาได้ปะฉันคิดว่าไม่ได้แล้วแหละแป๊บนึงนะฉันต้องปรับบันไดตรงนี้อีก
ไม่ได้หรอก
อ่าฮะ
นิดนึง นี่
ไหนไหนไหน
มาดูมาดูมาดูคุกขังอีเกีย
นี่หนูใส่ไฟ
อันนี้อะไรเนี่ยต้นไม้ใคร
ของ
มี
เฮ้ย
หนูอย่าทำลายนะ
ไฟด้วย
เฮ้ยมันขัง Jubjang ขังมันเหรอ
ใช่แจงขังไว้ตัวหนึ่งพี่ทุกคน ถ้าจะทำคุกอีเกีย
อะไร
มันต้องทำให้มันเหมือนคุกจริงๆไอ้ตู้เนี้ยเอาออกฉันจะทำให้แบบเหมือนเป็นกรงขังเลยอะขังมันอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยแหละ โหดปะ
ทำไมอ่ะ โหดไปอ่ะมันไม่ดูดีเลยอ่ะ
ฉันจะขังมัน
โหดร้ายทารุณกับ
โหหรือว่านายอยากจะปล่อยมันออกมาวิ่งเล่นอยู่กับเราตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย
พนักงานเกียร์ ไม่เขาออกจะน่ารัก
เจ๊
หน้าบ้านเราจะมี
เย้
อีเกียอยู่หนึ่งตัว
สวยจัง
เราจะเรียกว่าเขาเป็นแม่ยานางของบ้านเราแล้วกันนะทุกคน ฉันคิดว่าบ้านของพวกีเราอะสวยมากเลยแหละนี่แค่ชั้นเดียวนะเนี่ยฉัน
ดูด
แต่เรายกได้บางอันว่ะ
คิดไม่ถึงเลยว่าถ้าทำสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นไปจนถึงสิบชั้นเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนอะ
เรายก นี่
ดูดิ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ
หายแล้วอยู่ไกลด้วย
ฉันปิดบ้านแล้ว
ตามปิดรู
ปรูปรู
เอาเร็ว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 เข้ามาเข้ามา
โอ
มุดมุด้มุดเร็วเร็ว
เขาเข้าไงวะเนี่ย
เข้าเออเข้ามาพี่เข้ามา
เขาไม่ได้
ย่อดิย่อ
ว้าย มันมีรูอื่นมีรูอื่น
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
บนนี้
นี่ไงรูนี้รูนี้รูนี้เออ
เร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาเอาเปิดยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้อง
หัวก็ใหญ่โอ้โห
เออ โอ้โหไว้ใจเครื่องกรองน้ำมันด้วย
ฉันบอกแล้วว่าอีคุกของฉันมีประโยชน์ถ้าฉันไม่จับมันเข้าคุกนะป่านนี้พี่ไม้นายตายไปแล้วเนี่ย
อาหารกัน ไหนวะอุ้ยมันมามันมาเอ้ยมันพยายามจะเข้าว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ห้ามเข้า
เฮ้ยปางไงไปบอกแล้วบอกแล้วอย่าไปอย่าสร้างไว้
ว้าย ว้ายมันอยู่ข้างบนพี่ไม้
ไป
ไหนวะ
มันอยู่ข้างบนมันตีใครอยู่ก็ไม่รู้เฮ้ยพวกเราปลอดภัยพวกเราสองคนปลอดภัยพี่ไม้
ตีตะกิกอะ เออสบายใจ
พี่กิตตบมัน ให้หน่อย
ตอบตอบไม่ได้คลิกไม่ได้
ฉันอยู่ได้อย่างสบายใจ
หนูเอง
เรานั่งรอเขากันดีกว่า
พี่กิตให้มันลงไปเจอพื้น
สบายว่ะ
ฉันขอดูรายการทีวีสารย้วยก่อนนะพวกนายก็สู้ๆแล้วกัน
นี่
นี่กันไว้ก่อน
อย่ามาเข้านะ
เฮ้ยมานี่นี่แจงแจง
ฮะ
วู้ฮู
นี่นี่
อ๋อเห็นแล้ว
้
ดูตรงกระจกดูกระจก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันเดินไปตรงนู้นแล้วฉัน
พี่กิต
ฮะ
พี่กิตหนูหิวข้าว
ผิวปากเรียกมัน วิวิ
เอาไป พี่มีหนึ่งอัน
นี่ผิวด้วยผิวด้วย
คุณนะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่วีนี่แจ็ค
ไหนไหนไหนเฮ้ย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 
มือโผล่ทะลุ
หนูพอที่จะประทังชีวิตได้หนูจะเรียกมันอีก
มือทะลุมือทะลุ
<laughs> เรียกกันเนี่ย
นี่
ผิวปาก
นี่ผลักมันได้ผลักมันได้ต่อให้อยู่ข้างในก็ผลักได้พี่ผลักตรงมือมันเอ้ยนี่นี่ไง
เออว่ะผลักได้ว่ะ
โอ้โห
เอาอีกเดียวดิเอ้ย
เดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดด
ผลักมันเลย
มันมาช่วย
ปังเดี๋ยวมันโดด
มัน
เพื่อนมันมา
มัน
ล้มไม่ได้
ช่วยเพื่อน
ปีนว่ะมัน
ด้วยพี่
นี่
ปีนว่ะ
อุ้ยอุ้ย
แน่
มัน
มัน
ปัง
ติดมันติด
ปีนปลามันกำลังขึ้นไปข้างบน
ยา
ไม่ให้ขึ้น ห้ามเข้ามานะ ไม่ชอบ ฮัลโหล
เดี๋ยวล่วงไปนะปัง
มันน่า มันน่าชอบ
อ้าว
บอกแล้วเดี๋ยวล่วงไป
พี่กิต
เฮ้ย
เอายังไงดีอะ
เฮ้ยมันหนีออกจากคุกพี่ไหมอุ้ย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 
ไอ้ตัวไหน
พี่แจงขอเข้าหน่อยดิ
ปางเร็วๆเข้ามาเร็ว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 
เข้าเร็ว
หนูอะเกือบตายอะ
เออ
แล้วบอกแล้วให้อย่าให้อยู่ข้างล่างขึ้นไปทำไมข้างบนให้พี่กี่เขาเอาชีวิตรอดข้างบนดีแล้วเราอะไม่มี
เพราะว่าหนู ก็อยากไปอยู่กับ
skill เราต้องอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
พอเราอยู่ในบ้านนะ
ปุ๊บ
<laughs> หล่นมาทั้งตัว
แล้วได้ไปเปิดรูข้างบนเดี๋ยวมันขึ้นไปแล้วมันกระโดดลงมา
โอ้ no
นี่ไง
หนูจะปลดปล่อยอีเกียให้เป็นอิสระ
อย่า
อ้าวทำไมอ่ะไม่สงสารมันหรอ
ทุกคน ถ้าปางมันปล่อยตัวนี้ไปนะฉันบอกเลยว่าต่างคนต่างหาบ้านอยู่แล้วก็ปล่อยมันอยู่คนเดียวถ้าเขาไปแกล้งแกน่าจะไปแกล้งคนอื่นเขาแกจะไปปล่อยอีตัวอีเกียนั้นออกมากว่าฉันจะจับ
อ๋อทางเข้า
ไม่จริง
ได้นายรู้ไหมว่ามันใช้เวลานานขนาดไหนมันใช้เวลาตั้งสองนาทีแน่
มันแค่มาเดินติด
อุ้ย
อุ้ยยังไม่ทันนอนเลยอะไรวะ
มันอารมณ์
มันสว่างพอดี
เราอ่ะ
เราลุ้นว่าทุกคนเป็นไงบ้างอ่ะมีตัวอีเกียแบบมาอยู่ใกล้ๆบ้านเราอีกไหมมาดูดิว่ารอบนี้เราจะจับตัวไหนได้หรือเปล่า
ออกหน่อย
คุณจะแยกกันออกทำไมครับ
ไอ้เร็วๆสิ
ฉันดูดิเฮ้ยอีตัวนี้มันยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวต้องช่วยกันสร้างผนังปิดนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอีเกียมันมีสิทธิ์กระโดดลงมาหาเราได้ตลอดเวลาเลยอะ
ทำไมเพนกวินตกอยู่นี่
ได้ครับ
จุ๊บแจงดูตุ๊กตาอีเกียโคตรแข็งแรง
โอ้ขึ้นไปเหยียบได้เหรอน้องหลามว้าว
เออดู
กระทืบก็ไม่เป็นไร
โอ้พวกพี่นี่แบบเล่นกันสนุกเลยนะ
พี่กิพี่กิไปเอาทีวีขึ้นมาให้หน่อย
เอาอะไรนะ
เอาทีวีเอาทีวี
จะสมุดหรือยัง
ใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ไม่เอานะ
ไม่หรอกฉันว่ายังหรอก เรายังมีเวลาอยู่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเว้ย
นี่ไงเวลา
ฉันเปล่า
มันมืดแล้วยายปาของไว้ตรงนี้แหละดูตรงนี้ก่อนเอาชีวิตรอด
พี่กิตเราทางขึ้นเราทางขึ้นเราทางขึ้น
ไม่ไม่
ไม่ทันละ พี่กำลังจะผลักมัน
เออผลักมันลงไปพี่กิตผลักมันลงแป๊บนึงจะช่วยผลักจะช่วยผลัก
เอ้ยเอ้ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ อ้ายอ้ายมันอยู่บนหัวเลยพี่กิตผลักมันผลักมันผลัก
จะเป็นอะไรนะ
ผลักไม่ได้อะ
เอ้ยหนูเอาเพนกวินไปปิดทางไว้แล้วไม่ต้องห่วงนะ
กินยารอได้เลยนะทุกคน
โอ้โห
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ตัวดำใหญ่มากพี่ไม้มันมาหาพี่ไม้ด้วย
ไหนอะไหนอะ
มันวิ่งอยู่รอบบ้านเลย
ขอเข้าบ้านหน่อย
โอ้มาเลยมาเลย
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบน
ไหนอะ
ว้าย
ฮ่าฮ่า
แต่ผลักแล้วจะผลักมันต้องตกมันต้องตกตกแล้วตายตกอ้าย
โอ้ โอ้
ออกไป
มันโดดข้ามหัวใครอยู่
ออกไป
evagamer
ออกไป
หนูไม่ช่วยแล้วหนูไม่ช่วยแล้ว
ออกไป
ออกไม่ได้อ่ะ
โอ้ my god ฉันเดาะมันแทนแล้วพี่กิจจะให้มันมาตี
เฮ้ยมันจะเข้ามาตรงนี้ได้ไง
โหข้างล่างมันกระโดดขึ้นมาได้เราต้องรีบปิดทาง เดี๋ยวรอเช้าก็เถอะพวกแกไม่ต้องกลัวน้องปางพี่พี่พยายามเดาะมันอยู่
กลัว หนูอยู่ใต้บันได
ผลักมันดิผลักไม่ได้เหรอเอ้
โอ้
ย
ยกว่าจะไปได้
พอด
ไป
ี
อี
เลย ไปเลย
มันโดดขึ้นมายังไงเนี่ยฉันว่าฉันก็ปิดทุกรูแล้วนะใครเอาไฟมาตั้งไว้ข้างนอกให้มันโดดขึ้นมาทำทำมะเขืออะไรอ่ะ
หนูเปล่านะ
มันปีน มันปีนต้นไม้
โหที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือข้างล่างอยู่ดีอะฉันว่าที่ข้างล่างเนี่ยมัน
ใช่
เสบียงเยอะมากตอนนี้ฉันมีแบบ
ฉันไปขนมา
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ไม้นาย
ยาฮ
คนสุดยอดอย่าไปให้มันจับได้นะตอนนี้ตอนกลางวันมันยังไม่ได้ทำอะไรเราหรอกมันยังเป็นพนักงานที่น่ารักอยู่อย่าให้ตอนกลางคืนนะเพราะว่ากลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยเจ็บทุกทีเลยอ่ะ
ู มา อุ้ยทุกคนตอนนี้มีรูปเดอะล็อกด้วยอ่ะ
เออรูปเราประดับบ้าน
โคตรเท่
เป็นอัปมงคลเอ้ยเป็นเป็นมงคลกับบ้านเรา
เอาไว้ไม่ได้อ่ะ <laughs> ว่าเราจะได้แข็งแกร่ง
ใช
ใช่แต่มันหยิบไม่ได้ไงไม่งั้นก็ได้แล้ว
่
ใช่ เดี๋ยวเราไว้แบบเป็นสิ่งบูชา
บูชา
มันออกไปได้ หนูบอกเลยนะว่ามันต้องไปตามเพื่อนมาแน่นอน
นายก็ช่วยกันสร้างข้างบนหน่อยดิมันไม่มีทางไหนเลยเหรอที่ทำให้นายทำงานได้นายพวกนายทำอะไรกันอยู่อะข้างล่างอะ
พี่ไม่เห็นหรอว่าหนูปิดรูให้พี่อยู่เนี่ย
ฉันไม่เห็น
สุดยอด
ทุกคนทุกคนวิ่งมาตรงนี้ทุกคนวิ่งมาตรงนี้ทุกคนวิ่งมาตรงแจง
อะไร
ลองดูไปข้างบน เห็นความสวยงามของข้างบนนั้นไหม
เออ
อ่า
อะไรวะนั่น
อืม
คนอื่นเขาเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้อะจุ๊บแจง
คือ ทุกคนเห็นมันไม่เหมือนกับพี่ไม้ลองถอยหลังไปอีกนิดนึงดิเผื่อพี่ไม้จะเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นได้ไง
อืม
สวยขึ้นยัง
เหมือนเดิมเลยแต่ว่าอืมหนูเชื่อใจพี่
พี่เห็นมันสวยมากเลยนะ
พี่ว่าสวย พี่ว่าดีหนูก็ว่าดีพี่ไม่เป็นไรหรอก
อืมมันเหมือนโคโคลอเซียม
<laughs>
กลมโค้งกลมๆแบบจนซ้อนกัน
มันคือบ้านไม้เราแค่เห็นไม่เหมือนกันถ้าใครอยากเห็นมุมอื่นก็ไปดูที่ช่องของคนอื่นแล้วกันนะแต่ช่องของฉันมันสวยมากเลยล่ะ
ยาฮ
เหมือนโอริโอบดอะไรอย่างมันรู้เหมือนกันงง
ู มันเหมือนกับโคลอสเซียมเหมือนที่กิกิต
<laughs>
บอกไม่ถูก
ว่าจริงๆนั่นแหละ ทุกคนฟังเป็นอะไรกันน่ะ
ฉันฟังผิดเฉยๆอะไม่เป็นไรหรอก
ฟังเป็นป้ายหยุดอะไร
ว้าวไม่น่าพูดอะไรที่มันไม่ดีเลยหนูขอโทษ
เราไม่ได้ยุ่งกับยุ่งเกี่ยวกับป้าหยุดเลย
หนูจะไม่เอาป้ายหยุดกลับบ้านเอ้ยออกไปเลยนะป้ายหยุด
เออเอาไฟมาติดเอาไฟมาเข้ามาเข้ามาก่อนแล้วก็เอาไฟไปวางไว้ข้างนอก
ในคนยุคสมัยโบราณได้มีคำสอนที่กล่าวไว้ว่า
ว่า
ว่า
อูอู อุกะอุกะอุกะอูอู
<laughs> นั่นโบราณเกินไปปะ นอกจากผักอีเกียได้แล้วผัก
เป็นคำสอน
โบราณ
คนได้ด้วย
มันไม่เป็นคำพูดแล้ว
หิวข้าว
ตอนนี้ฉันคิดว่าพวกเราทุกคนนะปลอดภัยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนายพยายามติดไฟไว้รอบๆบ้านนะเผื่อเราจะเจอคนที่หนีเอาชีวิตรอดใน
ใช่ yeah
ใช่
คืนหฤโหดในบ้านของอีเกียอีกครั้งหนึ่งฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยก็น่าจะเอาตัวรอดกันได้แหละ
ใช่เลย เฮ้ยมันมาว่ะมัน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันมามันมาฉันปิดเลยฉันปิดเลยฉันอยู่ตรงนี้ฉันปลอดภัยมากฉันบอกเลย
มาว่ะ
ใครโดนใครโดนต่อย
หนังอุกเมื่อกี้
หนู
ฉันนอนแล้วนะข้างบนมีเตียงนุ่มๆแล้วก็มีฉลามให้กอดด้วย
อยากจะปาร์ตี้
ข้างล่างก็มีเต็มเลย <laughs> มีทุกอย่าง
ได้เลยข้างล่างก็จะ ข้างล่างก็จะปาร์ตี้กันหนึ่งสองสามกรู
โอเค ทุกคนถ้าพรุ่งนี้เช้านายต้องทำงานด้วยนะอย่าปาร์ตี้กันมืดค่ำแล้วฉันนอนก่อนละ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเช้าแล้วนายปาร์ตี้กันยันเช้าเลยไง
พี่กิต ว่าเช้าแล้วเหรอเนี่ยปาร์ตี้ยันเช้าเลยอ่ะ
โอ้โ
เอ
แม่
อ
ห
ไอผมออกก่อนเดี๋ยวเพิ่งปิด
นี่ไงผมจะไม่ปิดผมแค่วางอย่างงี้เฉย
แล้วถ้าปาร์ตี้แล้วการงานไม่ทำนะโดนแน่พวกนายอ่ะ เฮ้ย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 
เป็นไง
มีขาใหญ่มาว่ะขาใหญ่โอ
เฮ้ย เฮ้ย ถามจ้ริงทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการอะไรบ้างครับตอนนี้เนี่ยกับผมทำงานแล้วนะลูกค้าอยากได้อะไรเนี่ยสามารถเดินมาบอกผมได้เลยนะครับว้ายตกใจหมด
กระโดดใส่หน้า
บอกมันจะมีคนมาช่วย
ว้าย
อุ้ย
โอ้ my god
พี่ไม้ปิดแล้ว มาเยอะไหม
อืม
เอา
ห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลยนะ
เอาลูกเอา
อ้าว
โอ้
ผมลูก
พี่กิต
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 อีวา
อ้าผมลูก
ว้ายจะตายจะตกเหมือนกันจะตก
ผมล่วง
ผมจะต้องเปิดประตู
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้ว
เปิดประตูให้คุณ
เออ
ยปัง
โอ้โห
ปังวิ่งไปที่เตียงวิ่งไปที่เตียงแล้วก็เอาโคมไฟออกก่อน ไปเร็วๆไปเร็วๆเอาโคมไฟออกพี่จะวิ่งเข้าไปพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปอยู่วืนปิดปิด
พี่เข้ามา
ข้างล่างมีตัวคารูอยู่นะ
มันเข้ามาอยู่กับเรา
ไม่ได้นะ
มันเข้ามาอยู่กับเรา
อยู่ในนั้นได้เลยนะ ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยนะ
ปังมานี่ปังมานี่
ไปไหนเฮ้อเฮ้อตื่นตระหนก
ปังมานี่เร็วๆเดี๋ยวฉันเอาเก้าอี้ปิดเร็วๆเข้ามา
แล้วพวกเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเก้าอี้
เดินถอยมาหน่อยฉันปิดไม่ได้ พวกนายระวังตกนะข้างหลังเนี่ยโอ้โหเต็มเลยพนักงานเต็มเลยอะดูดิวิ่งกันควักเลย
คน
มันไม่ยอมออกจากตรงนี้
โห
วิ่งกันขวักไขว่
ติดอะไรกันน่ะ
โอ้ย
โหเต็มบ้านเราเลยอะ
เสียงมันรอบบ้านเลยอ่ะเรา
ฉันบอกแล้วว่าให้พวกนายช่วยกันสร้างบ้านชั้นบนก่อนไม่งั้นมันวิ่งเข้ามาได้แบบนี้เห็นไหม
โคลอสเซียมพี่ก็น่าจะแข็งแรงแล้วนี่นา
เราทำได้แค่คาดหวังว่าเมื่อไหร่จะเช้าสักทีเพราะว่าตอนนี้รอบบ้านเราพนักงานอยู่เยอะมากมันมันรู้อะว่าเราอยู่แถวเนี้ย โอ้ยแล้วคนอื่นที่มีชีวิตอยู่ที่เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงวะเนี่ยขออย่าให้ใครเป็นอะไรเลยทุกคนช่วยกันสวดภาวนาก่อนเข้านอนนะเพราะว่าตอนนี้ฉันคงต้องเข้านอนแล้วแหละฉันอึดอัดมากฉันไม่ไหวแล้ว
ปัดชัยเย
อุ้ย
อุ้ย
การเอาฉลามไปกินของพี่กิตมันมีมันมีมันมีเหตุผลที่ดีอ่ะมันทำให้ทุกอย่าง
เออ
สว่างสักที
ราบรื่น โอ้ยแต่ว่า
โอ้ ย
พี่แจงมันเยอะเกินไปแล้วอ่ะแถวบ้านเราอ่ะเราอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยฉันคิดว่า
พี่หนูจะออกสำรวจ
ฉันคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยฉันเราต้องหาบ้านอยู่ใหม่แล้วแหละเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราสร้างไม่เสร็จสักทีแล้วตรงนี้เนี่ยเหมือนดงพนักงานเลยนะมันมาเยอะเกินไปอะเราต้องหาที่อื่นแล้วแหละเดี๋ยวเราไปช่วยกันวิ่งหาดีกว่าว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีอะแล้วเราจะเจอคนอื่นอีกหรือเปล่าเอาเป็นว่า
อืม นาย
ครั้งนี้เนี่ยพวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่มาดูกันสิว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหนอีกโอ๊ยจะเป็นคอลอสเซียมอีกหรือเปล่าเราคงต้องเสียสละบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วแหละถึงมันจะเป็นบ้านที่สวยมากๆสำหรับฉันแต่มัน
แล้วก็เป็นคอ
โคลอสเซียมมานะ
ก็
ลอสเซียมที่ดูแข็งแรง
ไอ้ขนมดอกจอกข้างบนนะขนมดอกจอกนะ
มันคือ <laughs> มันคือบ้านทรงญี่ปุ่นแค่เราเห็นไม่เหมือนกันเฉยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราต้องเสียสละบ้านหลังนี้ไปแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยกันวิ่งหาที่อยู่ใหม่กันเถอะเพราะว่าตรงนี้เกิดเยอะ
งั้น
อืม
เกินพนักงานเยอะมากเราอยู่ไม่ได้แล้วมา
พนักงาน
โค
ทุกคน
พนักงานคุณโกหก
ลอสเซียมใช่ไหม
ลาก่อนบ้านญี่ปุ่น
บายบายโคลอสเซียม
<laughs> บ๊ายบายบ้านญี่ปุ่น